ถ้าขึ้นข้างบนก็จะมีค่าเป็น เพิ่มขึ้น ข้อ3ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง เกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ถูกต้อง ตั้งฉากกันถูกไหม ถูกเพราะว่าอะไรครับ สนามไฟฟ้า E จะต้องตั้งฉากกับ สนามแม่เหล็ก B และตั้งฉากกับ C ทิศของการเคลื่อนที่ สนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กมีความถี่เท่ากันใช่หรือไม่ใช่เพราะมันมีเฟสเดียวกัน อันนี้ใช่อันนี้ใช่ มีแอมพลิจูดเท่ากันไหม เท่าหรือไม่เท่า สนามไฟฟ้าและสนามเป็นคลื่นตามขวางเหมือนกันใช่หรือไม่ใช่ไหมอันนี้บอกว่าเท่ากันใช่ไหมครับ อันนี้เป็นคลื่นตามขวางใช่ไหมครับสนามไฟฟ้าสั่นฝั่งนี้แล้วเคลื่อนที่มาฝั่งนี้สนามแม่เหล็กสั่นฝั่งนี้แล้ว อันนี้ใช่ สนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก มีเฟสตรงกันทุกตำแหน่งและเวลาใช่หรือไม่ใช่ครับ in phase ครับ ตอนนั้นไอ้ที่ตรงนี้ครับ amplitude amplitude อาจจะไม่เท่ากันอันนึงสูงแต่ฝั่งเนี้ย อาจจะยาว อัตราเร็วแสงอัตราเร็วของรังสีอินฟราเรดในสุญญากาศครับ เป็นเท่าไหร่ดี เอาละสิ ใช่ครับเท่ากับความเร็วแสงครับคืออะไรครับ3 คูณ 10 ยกกำลัง 8 เมตร ต่อ วินาทีครับถูก อ้าว เอ้ยมีนี่ไง3 คูณ 10 ยกกำลัง อึบอึบ อึบอึบ เป็นไงครับ คูณเท่าไหร่ดี คูณ5 ส่วน 18 3 คูณ 10 กำลัง 8 คูณ5 ส่วน 18ครับ3 1 3 3 6 18 6 ส่วน 5 ประมาณ 1 0.9 ถูกไหมครับ ประมาณ 0.9 6 8 48 0.8 0.9 ก็ ประมาณใกล้เคียงคือเท่าไหร่ ใกล้เคียงที่สุดคือ1ตอบข้อไหนดี ข้อ3
ใช่ 1.8 ส่วน 5ถ้าจะเปลี่ยนเป็นเมตรเป็นกิโลนะแต่ถ้าจะเปลี่ยนเป็นกิโลแล้วคูณ5 0.8
<laughs> ถูกต้อง คูณ3คูณ10กำลัง8คูณ5โอ้โทษ คูณ18ส่วน5 5 1 5 5 3 15 3 3เป็น9ก็ประมาณ10ประมาณ1
5 4 5 4 9 1
1.08คูณ10ยกกำลัง8หรือ9
9 9
มัน3กว่าถูกไหม5 3 15 5 6 30 3.6 3 6 18 3 3เป็น9เป็น10นะครับมันได้ 10.8 คูณ10ยกกำลัง8ก็ได้เท่าไหร่ครับ 1.08 คูณ10ยกกำลัง9แค่นี้เอง ผมก็จะปล่อยให้คิดไปเรื่อยๆยังไม่บอก แล้วก็จะจับได้เองว่าคิดผิดนี่หว่า ต่อไปข้อ5ครับ เสียงไม่เกิด polarization เพราะอะไร การที่จะเกิด polarization ได้หนึ่ง เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ขนาน กับแกน polarize มีอะไรอีก สำคัญเลย เป็นคลื่นตามขวาง แต่เสียง มันขึ้นตามยาว เฮ้ย โว้ย อ่ะข้อ6ตอบไม่ได้นี่ให้เตะเลย ตอบ กล้องโพลารอยด์ ใครตอบกล้องโพลารอยด์มานี่ มันต้องเป็นแผ่นโพลารอยด์ ครับ แสงไม่โพลาไรซ์พุ่งผ่านสองแผ่นที่วางเรียงกันแล้วมีแกนโพลาไรซ์ร่วมกัน แกนโพลาไรซ์ ทำมุม30องศา วัดความเข้มแสงได้ค่า1ถ้า อีก2แผ่นแรก มีแกนโพลาไรซ์เป็นมุม45องศาไว้ ข้ามยากเกิน เอาไปคิดเองข้อนี้ เงื่อนไข การเกิดปรากฏการณ์ polarization โดยการสะท้อน อะไร90องศามันมีหมดเลย4ข้อ เฮ้ย มันมีไหมล่ะ มันก็90องศาทุกอันเลยครับ ต้องเอาคำจำกัดความให้ถูก อะไรดี รังสีไหนกับรังสีไหนแค่นั้นแหละ
ข้อสามค่ะครู
ข้อ รังสีสะท้อน กับรังสีหักเหทำมุม90องศา ข้อ9ข้ามเลยเหรอ มุมหักเหมีค่าเท่าใด เคลื่อนที่จากตัวกลางที่1มีดัชนีหักเห n1 เข้าสู่ตัวกลางที่2มีดัชนี มุมหักเหมีค่าเท่าใด n1 เอาใหม่ ไซน์ ธีต้า1ส่วนด้วยไซน์ ธีต้า2เท่ากับ n2 ส่วนด้วย n1 อันไหนดี ข้าม ข้าม11 11เอาเรียงรังสีแล้ว ความถี่ จากมากไปน้อย ความถี่จากมากอยู่ฝั่งไหนซ้ายหรือขวา ความถี่มาก อยู่ทางขวา ความถี่มากจะอยู่ทางขวามือ นะครับ ตอบข้อ5เหตุใดใช้คลื่นไมโครเวฟในการสื่อสารระยะใกล้แทนการใช้คลื่นวิทยุ ระยะไกลไม่ใช่ระยะใกล้ดิ ระยะไกล ข้อไหนไม่ใช่ คลื่นวิทยุเคลื่อนที่ได้ในระยะทางใกล้กันใกล้เท่านั้นใช่ไหม มัน FM เคลื่อนที่ได้ไกลไหม FM มาใกล้ครับแต่ AM มาไกล AM เป็นคลื่นวิทยุ อันนี้ผิด คลื่นวิทยุไม่สะท้อนในชั้นไอโอโนสเฟียร์ สะท้อนหรือไม่สะท้อน สะท้อนคลื่นไมโครเวฟมีความถี่สูงกว่าคลื่นวิทยุ ใช่หรือไม่มีความถี่สูงกว่าใช่ไหมเพราะมันอยู่ทางขวาใช่ คลื่นไมโครเวฟไม่สะท้อนในชั้นบรรยากาศ คลื่นวิทยุมีอัตราเร็วน้อยกว่าคลื่นไมโครเวฟ อันนี้ไม่ใช่เพราะว่ามันมีค่าเท่ากันมีอยู่2ข้อนี้ตอบข้อไหนดี ฮะ เพราะ อันนั้นเป็นสมบัติของมัน ความถี่ ต่อไป ความคลื่น A เป็นคลื่นที่มีความยาวคลื่นน้อย ความยาวคลื่นน้อยหมายความว่าอะไรครับ ความถี่มาก ความถี่มากก็ต้องมี พลังงาน มาก สมมติฐาน อันนี้เขาว่า แผ่นฟิล์มที่ห่อกระดาษไว้เป็นรอย เป็นรอยแสดงว่าต้องเป็นอะไรดี แกมมา รู้ได้ว่าเป็นแกมมาครับ นอกจาก เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแล้ว มันยังเป็น อะไรดีอ่ะ เป็นรังสี ที่เกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ แผ่รังสีวัตถุที่แผ่รังสีได้เองตามธรรมชาติก็คือเป็น เหมือน กัมมันตรังสี มันมีแอลฟา มีบีตา มี แกมมาครับ ศึกษาโครงสร้างผลึกโดยอาศัยการเลี้ยวเบนของคลื่น การเลี้ยวเบนของคลื่นมันมีอุปกรณ์ อันนึง ครับมันมีอุปกรณ์ที่ว่า XRD น่าจะเกี่ยวข้องกับอะไรครับ X-ray diffraction นะ การเลี้ยวเบนด้วยรังสี X นะครับศึกษาโครงสร้างของผลึก X เรดาร์ครับเรดาร์อยู่ที่ไหน <laughs> เรดาร์ไม่ใช่เรดิโอนะครับ เรดาร์เหมือนเรดิโอแต่ไม่ได้อยู่ในเรดิโอนะครับอยู่ใน ไมโครเวฟ พลาดพลาดพลาดสุดที่โดนพลาด ข้อใดไม่ถูกต้อง กระดูกใช้ เครื่อง CT สแกน ข้อ2ใช่หรือไม่ใช่ ระหว่าง CT สแกนกับ MRI ใช้เวลานานกว่าครับข้อนั้นข้ออันนี้ก็ถามว่าไม่ถูกต้อง วันนั้นตอบข้อ2ไม่ถูกต้อง เพราะ MRI ใช้เวลานานกว่า CT สแกน มันต้องใช้ความละเอียดสูงนะครับ โอ้อันนี้ไม่คุ้นฮะอันนี้ข้ามไม่จำเป็น มันเป็นข้อสอบที่เป็นความจำอ่ะ ของพวกเรามันต้องใช้หลักการวิเคราะห์เท่านั้นของเราเก่งที่สุด ไม่เหมาะกับพวกเรานะครับ <coughs> เอ้ยอะไรนะ เอ้ยไม่ใส่รองเท้าก็เด็กมันไม่ ข้อใดถูกต้อง คลื่นไมโครเวฟสะท้อนจากโลหะได้ดีใช่หรือไม่ สะท้อนไหมไมโครเวฟที่ครูบอกเมื่อกี้นี้
ไว้ทำที่ฝั่ง
สะท้อนไหมครูบอกว่าถ้าเอาจานเข้าไปไอจานขอบทองเข้าไปในไมโครเวฟมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดประกายไฟมันคือเกิดการสะท้อน ใช่ โทรทัศน์เลี้ยวเบน อ้อมสิ่งกีดขวางได้ ไหม เอาทีวีไปตั้งอยู่ใต้สะพานนี้จะรับได้ไหม ไม่ได้ UV ผ่านทะลุแก้วได้ ได้ไม่ได้ UV ได้ครับ AM สะท้อนได้ดีชั้นไอโอโนสเฟียร์ ได้ตอบ โอ้อันนี้ตอบไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ตอบ ข้อ2นะครับลักษณะของเป็นเหลี่ยมๆมี0กับ1อันนั้นเหลี่ยมเยอะอยู่แล้ว แต่ถ้าไอ้นั่นน่ะกลมเลย
ไม่มีเหลี่ยม
<laughs> กลมคือกิ้งไม่ได้ทุกมุมอ่ะ ข้อสุดท้าย โอ้อันนี้มีหนังสือไหมเนี่ย การส่งสัญญาณข้อมูลแบบแอนะล็อกกับดิจิตอล ได้บ้างเล็กน้อยเหรอไม่ใช่ได้ดีใช่ไหม เพราะนั้นมันควรที่จะตอบข้อไหน เพราะว่าถ้าอันนี้มันบอกว่าได้ดีแต่ในหนังสือมันบอกว่าได้เล็กน้อย อย่างน้อยมันก็มีทะลุผ่านมาได้หรอวะ ถึงจะได้ไม่ดี ก็ตาม เอาข้อ20ข้อ20แล้วอันนี้ไม่ได้สอนด้วย สายเคเบิล อันนี้มี ต่อสายบิดเกลียวคู่ เพื่อนตอบมา ข้อสุดท้ายไปหาเองนะครับ เชิญพ่อซียู
ขอบคุณค่ะ
ครับเอ้ายังมีคนดูอยู่เหรอเนี่ย
ยังอยู่ค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ